ว่าหมดแต่ว่าเฮาก็กำหน่วยลง
อืม
เพอจังได๋มันก็เป็นเลขสี่อยู่แล้วนะเลขมัน
สี่นี่มาจักเปอร์เซ็นต์จ้า
นี่ เลขสี่นี่มันบ่หลุดมือดอกให้คะแนนมันลดหลายกว่าหมู่ลดคันมันมาเรียนหมู่เนี่ย
สี่หยังพ่อ สี่หยังพ่อ
เลขนี่ถ้ามันบ่เป็นสามสี่นี่มันสิเป็นสี่หยังเลขมันบ่มีตัวแกม
สามสี่
ส่วน สมมุติว่าถ้าเฮาสิจับเอาเบิดแม่นว่า
ครับ
คันเฮาสิได้หลายตัว
จ้ะ
อืมมันก็มีตัวใส่เพราะว่ากันบูดกันเน่านี่มันก็มีมันก็มีสิทธิ์แต่ว่าคิดว่าเลขมันบ่เป็นสี่หกดอกผมว่าแต่นั้นมันก็บ่แม่นมาเป็นสี่หกดอกมันบ่แม่น
สี่หกบ่มา
เพราะว่าเลขมันมามันมาศูนย์มันมาสองมาสี่มาหกมาเก้าเลขมันบ่ออกสี่หกดอกเลขจังได๋มันก็บ่ออก
มันสิ แต่
อืม
เพราะว่า
ว่าเก้านี่สิมาได้บ่เก้า
เก้านี่มาได้มาก็มาอยู่เทิงแต่ว่าคันมาอยู่ล่างนี่บ่แม่นแต่เลขเก้ามาก็มาอยู่เทิงแต่ว่าเป็นเลขล่างนี่บ่เป็นเป็นจังได๋ก็บ่แม่นเลขล่างมันบ่ถูกก็ว่าเพราะว่ามันสิบ่ถูกนี่มันมีหม้องไปหม้องมาอยู่
จ้ะ
ครับ
อืมมันมีที่เด็ดไปอยู่มันมันเป็นไปบ่ได้เด้อืมมันบ่ผิดง่ายปานใดดอกอืมมันผิดยากกว่านี้เพราะว่าเลขมันมีตำแหน่งเฮาเฮาเฮ็ดอยู่นะมันจะมาออกได้จังได
ครับผม
นี่บ่เลขพ่อให้มา
นั่นแหละครับของพ่อทั้งสามตัวทั้งสองตัวแหละ
จ้ะ
เออ
ครับเนี่ย
แม่นแม่นแม่น
ครับเลขพ่อแหละครับถูกว่าพ่อ
ถือคันถือมันถือเลขเพราะว่าเลขมันถือคู่นี่แหละคันมันออกนำกันได้
สี่สามนี่ป่ะ
มันมันจะออกที่สามสามสี่นี่แหละแต่ว่าคิดว่าเลขสี่มันเป็นหลักหน่วยดิเดี๋ยวนี้เขายังมั่นใจว่ามันเป็นหลักหน่วยอยู่แต่ว่าเขาอยากให้กลับวงซื่อๆให้ลางเสียมันเปลี่ยนออกมันสิบ่ได้แต่ว่าเลข
อืม
อ๋อ
ซุมนี้มันบ่มีปัญหาดอก
ครับ
อืม
พ่อฝันดีบ่ตั้งแต่เสี่ยงเลข
มันฝันบ่คงที่ดอกมันบ่มันบ่แม่นดอกความฝันเนาะมันบ่แม่น
อืม
คือเลขนี่มันสิเป็นจังซี่ก็ว่าว่าเลขมันสิบ่ออกจังซี่เพราะเลขแถวใต้มันมีตั้งหากเห็นบ่เลขแถวใต้มันมีหนึ่งมีสามมีห้า
อืม
มีเจ็ดมีแปดจังซี่
ครับ
อืม
อืมเมื่อเลขอยู่นี่มันมีสิบตัว
อืม
ถ้าเฮาไล่แล้วมันสิเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าคือเก่าเลขหกเจ็ดแปดเก้าคือเลขมันครบจำนวนสิบตัว
อืม อืม
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม
เลขจังใดมันก็ติดอยู่แล้วหนึ่งสองสามสี่จังใดก็ติดอยู่นำวันนะครับเลขอยู่ล่างนะ
ครับ
อืม
เพราะว่าเลขอยู่ล่างนี่มันสิบ่หนีจากนั้นจักเที่ย
อืม
แม่นจังใดก็ช่างสองสามสี่จังใดก็ติดอยู่นั่นครับเลขติดบ่หลุดมือจักเที่ยแม่นบ่ล่ะ
สองสามสี่ เลขวิ่งบ่
ผู้ใดสิเคยเบิ่งผู้ใดสิเคยรู้จักไว้ดอกเลขอืมมันสิออกล่างนั่นมันสิออกห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าสองสองสามสองสี่จังนั่นล่ะเลขมันสิวนออกนี่แหละ
ครับ
มันสิวนออกอยู่นั่น พอคนตำแหน่งคนสิบ่เข้าใจของสิมันก็บ่รู้
อืม
มันจะเป็นลักษณะนี้ล่ะ
มันสิมีเพิ่มอีกบ่พ่อ
เลขมีเพิ่มนี่ถ้ามันเป็นเลขบนนี่คิดว่า แต่ว่าคันเราสิจับอยู่นั่น เลขอยู่นั่นคันมันเป็นบนมันสิเป็นมันสิเป็นเก้ากับเก้ากับเจ็ด แต่ว่าถ้าเจ็ดอันนี้ก็บ่ทันดอกมันถูกเก้าบ่ได้ เลขถ้าเราได้เพิ่มมาปั๊บมันสิเป็นเลข มันสิเป็นศูนย์เก้าสิบเก้าของทีละเลขบ่เกินนี้
ศูนย์เก้ากับสิบเก้า
เออถ้าเราซื้อเบิดมันมีศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า แต่ว่าเลขหกจังไดมันก็บ่มาดอกเจ๊ของเราบ่มามันจังได๋บ่มาเลขหกบ่มาดอก
มี มีมีเพิ่มคือตัวไหนพ่อ
เมื่อผมนี่คือยังศูนย์เก้า
ศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้าป่ะพ่อ
ศูนย์เก้ากับสิบเก้าเลข
ล่างใช่ไหมครับ
เออบ่เลขบนนี่บ่ได้เกี่ยวดิแต่ว่าเลขล่างมันบ่หนีสี่ดอกเลขจังได๋ก็บ่หนีสี่อยู่แล้ว
บน ศูนย์เก้ากับสิบเก้า
เออ
แต่ว่าหกนี่ไม่มี
ลองเบิ่งหาเทียมันเป็นไปได้หาเทียมันเป็นไปได้พ่อก็คิดว่ามันเป็นไปได้ส่ำนั้น
อืม
คือเลขเลขอยู่ท้ายหมู่นี่หกเจ็ดแปดเก้ามันสิติดบนตัวนึงอยู่แล้วนะ
อืม
อืม
ครับ
มันสิมีตำแหน่งมันบ่คือเลขล่างนี่เลขล่างนี่มันมีตำแหน่งจับด้วยกันนี่
อืม
แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
เลขล่างมันบ่ผิดจังไดมันก็บ่ผิดอยู่แล้วเลขล่างนี่
ครับ
อืม
เลขมันหลุดมือดอกเลขที่จังไดมันก็ติดอยู่แล้ว ติดด้วยนะครับเลขที่หนีบ่รอดมือ
อืม นี่บ่รอด
อืม
มันสิมาบนหรือล่างล่ะพ่อ
มันเป็นเลขล่างเลขที่มันบ่เป็นบนดอกจังไดมันก็เป็นเลขล่างอยู่นะครับ มันสิเป็นหลักหน่วยพร้อมที่ใดบุล่ะมันเคยเป็น
มันเคยมาเนาะ
เมื่อวานนี้ เขาก็เว้าอยู่นั่นล่ะว่าอยู่ไปเล่นน้ำหมู่
เออเขาโสจั่งใดเสี่ยว
เมื่อวานหัว เมื่อวานหัวก่อน เขาก็ แนวเขาก็เว้าของเขาเนาะเขาก็ว่า อัน พอเลยว่าจังซี่ เอาจังซี่ถ้าเบิดกู้หูคน คันสิปล่อยไปบ่มักก็จำเป็นเด้อจังดอก
อืม
ครับ
ก็ท่าน ถ้าความมั่นใจมัน ถ้าเลขนี้ที่จับให้ตัวเดียวจับเลขสี่ให้อยู่ไสก็ช่างได้วางจังซี้นะ
อืม
เออ
ถ้าบ่มีสี่นี่มาดวลกันข้างทางอะไรได้ว่าจังซี้ กล้ากล้าบ่
แสดงว่ามั่นใจสี่เลยป่ะพ่อเนาะ
เออเออ กูนี่มั่นใจเลขสี่ตัวเดียวอยู่ไสก็ได้เลยว่าจังซี่ อืม ฮอดมือเลขกันดอกคือกัน ถ้าเลขอยู่นั่นคันบ่มีสี่นั่น ถือขวานมาเลยถือขวานมาหากูเลย
ทุบหำป่ะพ่อ
เออกูจะตีเลยกูก็บ่ได้ว่าคือกูทำท่าสิผิดถ้ามีเลขที่นี่กูตีสู้ดิ
เออ
ดูกายเหลี่ยมกูว่าอะไรเนาะ
เออเว้ากับเสี่ยว
กูเลยว่า เออบ่หมู่กันอ้ายชายก็มีแต่ว่า ผู้หนึ่งอยู่นั่นว่า อย่าไปถึงกับแกเด้อว่าซั่น
อืม
อืม
เลขแกแม่นเด้เนาะ
เออ
ของเขาได้ตัวใด
เขาก็บ่ได้บอกว่าเขามาตัวใดดอกเขาว่า ถ้ามันได้ตัวเดียวมานี่มันก็ถือ กูให้สู้ให้ถือจังได๋ก็ช่างกูจับเลขบ่ถือกูจับคู่บ่ถือคือเลขกูนี่มาอยู่แล้ว
อืม
ของกูนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์เลยคือว่าเลขหลักหน่วยมัน อืมยังสิบ่อยู่เรียกว่าจังซี่
อืม เออ
กูจะได้สู้ซื้อเอาว่าจังซี่นะ
อืม
บ่จงที่ที่หาคนนี่สิกล้าตีกูคนละบาทบ่ได้ว่าเอาค้อนตีกันก็ได้
แนวทางเลยครับเด้อ
เออแล้วพอเขาบอกจังซี่ละเขาว่าบ่เอาบ่เอา
บอกเขาถือค้อนมาโลดติพ่อ
เออ
คันบ่ออก
ถ้าถ้ากูมีที่กูตีซุนี่ กูบ่ได้เรียกผู้ใหญ่บ้านทางซ่องนี่กูนำอยู่นี่กูที่เป็นผู้ท่านอยู่แล้วเนาะ
เออ เออ ถ้า ถ้ามีสี่เดะ
เออถ้ามีที่กูเอานี่นี่กูเอาหัวหัวแตกเลยนะว่า
อื
ยังค่อยคุยกันไม่กันเว้ากันลงกันกูต้องสัญญากันนี่ก่อนที่เรียนกันเลยว่า
ม กับเสี่ยวนั่น
บ่กล้าเว้าบัดผู้หนึงว่าจะไปเล่นกับแกเด้อคนใจหลายเอากับแกบ่ได้
อืม
เลขมันมีสิทธิ์มาของแกอีหลีเด้อพอแกก็
เลขมาอีหลีเดะว่าติ
แกก็ว่าแกคนหนึงแกก็ว่าว่าเลขหกคนอยู่ท้ายหมู่ แกก็บอกกูนี่แกบอกกูมืออย่างนี้ มันก็มาของแกอยู่นี่แกมีสิทธิ์ที่เฮ็ดอยู่เพราะแกสิเฮ็ดให้กูมือ
เออ อืม
แกว่าเขาว่า ก็บ่หยังดอกก็ถือว่าความเว้ากันมันสิเฮ็ดหยังก็ได้
จ้ะหมู่กันเนาะ
อย่าบ่ถือสาเด้อสะดวกผู้ใดไปได้ไปได้ก็ได้
อืม
ก็ได้วางสินะ จะมาใช้ความรุนแรงสินะว่าให้มันบ่ดีก็ได้วางสินะ ว่าคนนั้น ว่าคนกูนี่แม้จะได้กูก็บ่ย้านคนอยู่แล้วแล้วสินะว่า แม่นแม่นสิใช้ความรุนแรงกูก็บ่ย้านอยู่ในนี่กูสู้วัดสินะ แต่ว่าจะเป็นหมาหมู่เด้ว่าอย่างนี้
งวดนี้มั่นใจป่ะพ่อ พ่อ งวดนี้มักตัวไหนเป็นพิเศษป่ะพ่อ
มักเลขสามสี่เลขนะให้มันซื้อก็ซื้อสามสี่คือเก่าเลขนะพอจะบอกว่าหมดว่า
มักคักเลยบ่เนี่ยตัวนี้
เออที่เลขซื้อเลขตัวนี้ซื้อสามสี่นี่แหละ
สามสี่ไม่เปลี่ยนแปลง
ก็ว่าบ่เปลี่ยนเฮ็ดจังได๋ก็บ่เปลี่ยน
เออ
เพราะว่ามันมีสิทธิพอสิพอสิรู้จักอยู่เลขนะ
ครับ ล่างหรือบนพ่อ
มันสิเป็นเลขล่างนี่ล่ะมันบ่เป็นเลขบนดอกจังได๋ก็เป็นเลขบนบ่ได้เลข
โอ
โอ้เปิดโทรทัศน์เลย
้ฟ้าร้องเลยบาดนี้
สามสี่นะสามสี่ฟ้าร้องแล้ว
สามสี่ฟ้าร้องเลยสาม
บ่ได้ย้านเด้อเชื่อรถ
เออ
ว้า
เลขที่มาแน่ๆเลข เพราะว่าอย่างซั่นเลขนี่มันสิเป็นประกบอยู่เพราะว่าเลขตัวประกบมันนี่มันอยู่ตรงกันข้าม
อืม
อืม ฟ้าร้องฟ้า
น้อยดอกมันสิหนีจากกันเนี่ยเลขอยู่นั่นน่ะอืม
ครับ สามสี่นะพ่อเนาะ
เออ
ไม่เปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยนแปลงบ่บ่เซาบ่จังได๋ก็ซื้อให้ได้เลขตัวนี้